สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะย้อนไปดูหนังที่เอ่อหลายคนน่าจะรู้จักดี The Matrix ค่ะ
ครับผม หนังคลาสสิกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เราไม่ได้จะมาคุยแค่เรื่องแอคชั่นไซไฟนะคะ แต่เพราะคำถามสำคัญที่หนังเรื่องนี้ทิ้งไว้เมื่อนานมาแล้วเนี่ยแหละค่ะ ว่าอะไรคือความจริง
อืม ประเด็นนี้แรงมาก
มันกลับมาฮิต กลับมาท้าทายความคิดเรามาก ๆ ในยุคนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะพอมีแนวคิดเรื่องเออโลกจำลอง แล้วก็มีเทคโนโลยีอย่าง Metaverse เข้ามาอีก
ครับผม มันเหมือนมาบรรจบกันพอดี
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายส่วนเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ตัวหนังเอง แล้วก็แนวคิดเชิงปรัชญาเอ่องานวิจัยเทคโนโลยีใหม่
ครับ รวมถึงมีทฤษฎีทางฟิสิกส์ใหม่ ๆ ด้วย ที่มันดันมาสะท้อนธีมของ Matrix อย่างน่าสนใจ
ๆ ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาแกะกันดูว่าทำไมแก่นของ The Matrix มันยังแบบว่า ยังโดนใจแล้วมันเชื่อมกับโลกดิจิตอลที่เราอยู่ทุกวันนี้ยังไง
ครับ โดยเฉพาะเรื่องเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับสิ่งที่เอ่อถูกสร้างขึ้นมา
ถ้าให้เล่าเรื่องย่อๆ เผื่อใครลืมไปแล้วนะคะ The Matrix ก็คือโลกอนาคตเนาะที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลยว่า อยู่ในโลกเสมือนที่ชื่อ Matrix
ครับ ที่ควบคุมโดยเครื่องจักร ซึ่งโลกจริงข้างนอกนี่เอ่อล่มสลายไปแล้ว
จนกระทั่งนีโอ ตัวเอกของเรื่อง ได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้นมาเจอความจริง
ครับ แล้วก็ต้องเลือกว่าจะสู้หรือจะกลับไปอยู่ในโลกปลอมๆ แต่สบายๆ นั้น
หนังมันเน้นประเด็นหนัก ๆ เลยนะคะ โลกจริง โลกเสมือน การตื่นรู้ การเลือก
ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเทคโนโลยีด้วยครับ ที่ซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ เหมือนคำคมติดหูที่ว่า free your mind ปลดปล่อยความคิดซะอะไรแบบนั้น
ประเด็นเรื่องโลกเสมือนนี่เอ่อน่าสนใจมากตอนนี้ เพราะมันไปตรงกับแนวคิดที่จริงจังขึ้นเรื่อยๆ ในทางปรัชญาวิทยาศาสตร์
อ๋อ ที่เรียกว่า simulation hypothesis หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ สมมุติฐานโลกจำลองที่นิกบอสตรัมเสนอไว้เมื่อปี สองพันสาม
อืม
คือแก่นของแนวคิดนี้แบบว่ามันมีความเป็นไปได้ทางสถิตินะครับว่าเราอาจจะอยู่ในจักรวาลที่เป็นเอ่อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซับซ้อน
ที่สร้างโดยอารยธรรมที่ล้ำหน้ากว่าเรามากๆงั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่ง The Matrix เนี่ยก็เหมือนเอาไอเดียสุดท้าทายนี้ออกมาจากวงวิชาการมาให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
พอคิดแบบนี้แล้วมองมาที่ยุคเราตอนนี้ที่คุยกันเรื่อง Metaverse จักรวาลนฤมิต
อืม ครับ
ที่แบบว่าเป็นโลกเสมือนที่เราจะเข้าไปทำงานเล่นหรือมีสังคมได้เนี่ย
อืม
มันยิ่งทำให้ไอเดียใน The Matrix ดูไม่ไกลตัวเลยนะคะ
อืม
เหมือนเส้นแบ่งโลกจริงกับโลกดิจิทัลมันแบบจางลงเรื่อย
ถูกต้องเลยครับ คือแนวคิด Metaverse มันกำลังผลักให้เราถามคำถามเกี่ยวกับขอบเขตความเป็นจริงมากขึ้น
ๆ ค่ะ
งานวิจัยต่างๆ ก็ชี้ให้เห็นความท้าทายนะ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีพื้นฐาน ทั้งเรื่องการออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ ให้มันเอ่อไม่รู้สึกปลอมเกินไป
อืม ที่สำคัญคือมันเริ่มทำให้เราถามจริง ๆ จัง ๆ ว่า ถ้าเราใช้เวลาในโลกดิจิทัลมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ความผูกพันหรือความจริงของเรามันจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่
ใช่ครับ แล้วมันก็มีมุมมองทางวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ มีด้วยเหรอคะ
มีครับ น่าทึ่งมาก คือล่าสุดมีนักฟิสิกส์ชื่อเมลวิน วอปสันเขาเสนอกฎข้อที่ สอง ของสิ่งที่เรียกว่า Infodynamics
Infodynamics พลศาสตร์ของข้อมูลเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ เขาเสนอว่าข้อมูลในจักรวาลเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมที่วัดผลได้คล้ายๆ พลังงานเลย
โห
แล้วรูปแบบ entropy หรือความไร้ระเบียบของข้อมูลที่เราเห็นในจักรวาลเนี่ย มันอาจจะเอ่อสอดคล้องกับลักษณะของระบบจำลองมากกว่าจักรวาลที่เกิดเองตามธรรมชาติ
ว้าว ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าสนใจมากนะคะ
ครับ แต่นี่ยังเป็นแนวคิดที่ใหม่มากๆนะครับ ต้องพิสูจน์กันอีกเยอะ แต่ก็น่าสนใจที่วิทยาศาสตร์เริ่มมาแตะประเด็นนี้
แล้วยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ ที่เชื่อมโยงกัน
ก็มีเรื่องเออการควบคุมข้อมูล ความเป็นส่วนตัวใน Metaverse ที่เริ่มคุยกันเยอะขึ้น
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก
ซึ่งมันก็สะท้อนธีมเรื่องการควบคุม การสอดส่องที่ The Matrix เคยนำเสนอไว้แบบเข้มข้นเลยครับ
ฟังดูแล้ว The Matrix นี่เหมือนเป็นกระจกจริง ๆ นะคะ สะท้อนคำถามใหญ่ ๆ ที่เรากำลังเจอเลย ไม่ใช่แค่หนังสนุก
ครับ มันกระตุ้นให้เราคิดถึงความจริงที่เราสัมผัส การควบคุมที่เราอาจเจอ และเอ่อทางเลือกที่เรามี
ประเด็นเรื่องทางเลือกนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าเทคโนโลยีจะสร้างโลกเสมือนได้น่าทึ่งแค่ไหน หรือมีทฤษฎีว่าเราอาจจะอยู่ในโลกจำลองหรือไม่ก็ตาม
ค่ะ
คำถามสำคัญที่ The Matrix ทิ้งไว้ และยังอยู่กับเราคือ เราจะรับมือกับมันยังไง
เราจะยังเป็นคนเลือกทางเดินของเราเองได้มากน้อยแค่ไหน
ถูกต้องครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะคะ จาก The Matrix ไปถึงแนวคิดโลกจำลอง Metaverse แล้วก็ฟิสิกส์ยุคใหม่
ครับ
เห็นชัดเลยว่าคำถามเชิงปรัชญาที่หนังเรื่องนี้จุดประกายไว้เนี่ย มันยังสำคัญแล้วก็ยังท้าทายเรามาก ๆ ในโลกที่เทคโนโลยีก้าวไปเร็วขนาดนี้
ครับผม สุดท้ายนี้ก็คงต้องฝากคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังสร้างความเป็นจริงเสริมให้เราสัมผัสได้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเรียกว่า Metaverse หรือชื่ออะไรก็ตาม
อืม
เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าเราจะยังเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบประสบการณ์ของตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่เป็นแค่ผู้อยู่อาศัยในโลกที่คนอื่น หรือระบบอื่นสร้างไว้ให้
ใช่ค่ะ คำถามนี้อาจจะไม่มีคำตอบง่าย ๆ นะคะ แต่มันคือหัวใจสำคัญที่เราต้องคิดกันในยุคดิจิตอลนี้จริง ๆ ค่ะ